สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตกปลาหน้าดินนะครับ วันนี้มาหมายลำโดมใหญ่ครับ ขับทางมานะครับ ทางหลังครับผมมามอเตอร์ไซค์นะครับ ตรงนี้ก็น้ำขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ก็ลดลงไปแล้วพอสมควรนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าน้ำหลากนะครับ เมื่อ 2-3 วันก็ ไปอีกหมายหนึ่งนะครับไปแถว จังหวัดศรีสะเกษนะครับไป3 วันเลยนะครับ ก็เจอฝนทั้ง3 วันครับไม่มีแต้มมาฝากไม่มีผลงานมาฝากท่านผู้ชมเลยนะครับวันนี้ก็เลยมาหมายลำดมใหญ่นะครับเดี๋ยวดูหมายนะครับ นะครับก็เป็นทางลงหมายนะครับ หมายนี้ก็ผมก็มาเป็นประจำก็ ที่นี่ก็เป็นหมายบางพะอุง บ้านกุดหวายนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับ หมายนี้ก็ ไกลจากบ้านประมาณ20 กิโลนะครับผมนี่ผมก็มามอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนักนะครับก็พอมาได้ครับ ก็มอเตอร์ไซค์ผมเองนะครับ ตอนนั้นก็มีพ่อเข้ามาลงตะข่ายนะครับแต่กำลังเก็บกู้นะครับ ช่วงนี้น้ำลดแล้วครับผม เมื่อสัก 4-5 วันน้ำอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับตรงนี้เลยครับ ทีนี้ก็ลดลงไปเยอะแล้วครับ น้ำก็ ขุ่นๆหน่อยครับแต่ก็ไม่ขุ่นมากครับ หมายของเราวันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ร้อยครับ ครับท่านผู้ชม ปลากดครับผม อู้ไซส์สวยเลยนะครับ เกี่ยวเหยื่อไส้เดือนนะครับนี่ วันนี้ไม่ได้เตรียมมานะครับผมขุดเอาที่แถวนี้นะครับตัวเล็กๆเองนะครับ โอ้เสียดายครับผม น่าจะเตรียมเหยื่อมาด้วยนะครับวันนี้ก็ ตอนเช้าก็จะเตรียมมาแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ไม่รู้เป็นไงครับท่านผู้ชมออกหมายทีไรก็เจอฝนทุกทีเลยนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานไม่มีฝนเลยนะครับเมื่อวานนี้ผมหยุด1วันนะครับ วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นี่ผมออกหมายนะครับทั้ง3วันเจอฝนตกทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ยังมาตกอีกครับเมื่อวานนี้ไม่ตกเลยนะครับผมอยู่บ้านทั้งวันก็มีแต่แดดนะครับวันนี้ฝนนะครับ ครับเมฆดำเลยครับ โอ้ครับ เสียดายครับ ตอนเช้าก็มีแดดอยู่นะครับ พอสายๆมาเริ่มมีเมฆครับแล้วก็ตกแล้วครับ ฟ้าร้องนะครับ อยู่กลางแจ้งก็น่ากลัวนะครับ ผมว่าจะพักตะกร้อหน้าดินไว้นะครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้จะพาท่านผู้ชมไปตกปลากดนะครับ เดี๋ยวตกปลากดดีกว่าครับ ช่วงนี้น้ำแดงครับปลาตะกร้อดินไม่กินเหยื่อครับ คลิปนี้คงต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปตกปลากดนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ